อกว่า
หยุดก่อนฟังก่อน
เขาคือเราก็ พ่อหลวงกล้า โปรดฟังว่าจา พระเจ้า จงหยุดพลัง ตามล่า นี่คือ หลวงกล้า พ่อเรา เหลวไหลเป็นความจริงไม่พยัน
เรื่องมันยังอยู่ กันอีกยาว ฟังพ่อ ร้องกล่าวเสียก่อน เจ้าอย่าเพิ่งคัด ข้าตัดตอน อย่าใจร้อนลบเลา
ใจเย็นก่อน
อิสเล เขาไปพี่ เวชยันนี้ เป็นน้อง
พูดอะไร
เจ้าพันผูกลูกทั้งสอง ไม่ใช่บกพร่องสับเพลา พ่อฝากแหวนพระพิโรธ ที่พ่อได้ถอดเอาไว้ให้ ของเจ้าฝากแม่มาลินียอดดวงใจ เขานั้นเอาให้ กันหรือเปล่า แหวนพระพิโรธถ้าลูกไม่เชื่อถอดมาลูกถอดมาดู แหวนพระพิโรธมากมาย
นี่ นี่แหวนติดมือ แม่ให้มา
ถูกต้องถูกต้อง
แม่เราสั่งว่าเก็บไว้
แน่นอนลูก
เป็นแหวนสำคัญ ห้ามให้ใคร แล้วมันเกี่ยวอะไร กันเล่า แหวนมันก็เหมือนกันทุกวงแล้วมันจะเกี่ยวอะไรกัน
ถูกต้อง แหวนพระพิโรธมากมายแต่สามวงนี้ไม่เหมือนกับที่อื่นลูก
ไม่เหมือนยังไง
เพราะมันเป็นของพ่อใต้ท้องวงจะต้องสักว่ากล้าทุกวง เห็นไหม
เห็นไหม
นี่เป็นเครื่องยืนยันว่า
ถอดแหวน ถือไว้ มันให้แปลกใจ แม่จ๋า ที่ใต้ท้องวงเขียนว่า มีชื่อหลวงกาเก่าเก่า
ใช่ลูก
คนนี้ก็พ่อ คนนู้นก็พ่อ ใครกันคนก่อ ให้เกิด อย่า มาถลำทำเลอเลิศเรื่องให้กำเนิดเนอนำเนา
เป็นเรื่องจริง
จะกลับไปถาม
ไม่พยาน
บิดาดู โปรดรอสักครู่ชั่วคราวเรื่องนี้เราจะไปถามเด็กพ่อเอาไป
ไม่ลูกไม่พยาน
ไป
ให้รู้เลย